สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงความรักแบบแรนดอมอีกเช่นกัน การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอดู พลังงานของตัวคุณในตอนนี้ก่อนนะ อัศวินถือดาบ อยู่ในช่วงตัดสินใจ แต่ก็มีความ ลังเลอยู่ ลืมบอกว่าคลิปนี้จะเหมาะกับคนที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะ เพราะขึ้นมาอันดับแรกเลยคือ คุณรู้สึกว่า ใจหนึ่งอะรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ แต่อีกใจหนึ่งเพราะมีไพ่แห่งเจ็ดดาบ คือจะตัดสินใจแล้วแหละ แต่มีเหมือนมีอะไรบางอย่างแบบลึกๆในใจก็ได้อะค่ะ คุณอาจจะเป็นความผูกพัน เป็นความรู้สึกแบบ เสียดายช่วงวันเวลาต่างๆที่ผ่านมา หรืออาจจะมีการ คอยแอบดูแอบส่องเขา อันนี้ในตัวของคุณนะ หรือถ้าไม่ได้แอบดูแอบส่องเนี่ย จะมีความแบบ จะก้าวไปข้างหน้าแล้วแหละ แต่ก็ยัง มีช่วงเวลาที่คุณยังนึกถึงเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ เหมือน อยู่ในช่วงต้องตัดสินใจแต่ ยังไม่กล้าตัดสินใจ ประมาณนี้ หรือคล้ายๆกับคำที่ว่าควรไปต่อไหมในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบบางทีคุณก็ ถามตัวเองแบบนี้ขึ้นมานะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ5ถ้วย ถ้าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเขาได้พูด อันนี้เป็นพลังงานเขานะ เขาได้พูดหรือ ได้ทำอะไรที่ ทำให้คุณเสียใจอ่ะ ไม่ใช่ว่า เขาไม่รู้นะว่า คุณรู้สึกยังไงกับคำพูดหรือการกระทำของเขา ไพ่5ถ้วยเป็น ความรู้สึกผิด และไพ่5ถ้วยเนี่ย มันทำให้เขาแบบก้าวไปข้างหน้ากับอนาคตของเขาอะได้ไม่เต็มที่ เพราะเขายังนึกถึง ช่วงวันเวลาที่ผ่านมาอยู่ มีการโทษตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็หากคุณถามว่ารู้สึกผิดไหม ไพ่5ถ้วยเป็นความรู้สึกผิด รู้สึก แย่กับตัวของเขาเองอะค่ะ สิ่งที่เขาจำคือจำวันที่ทำให้คุณเสียใจได้ สิ่งที่เขา นึกถึงคือ ตอนคุณเสียใจ ตอนคุณผิดหวัง เรื่องเขาอะนะคะ สองดาบ เหมือนอยู่ในช่วงคิด กำลังอยู่ในช่วง ทบทวนไตร่ตรอง เขาอาจจะนิ่งหรืออาจจะเงียบ จากคุณเลยนะสักพักหนึ่งสองดาบคือเป็นไพ่แห่งการอยู่กับตัวเองจริงๆอะค่ะเคยอยู่กับตัวเองไหมเพราะเขาคิดว่าถ้าพูดหรือทำอะไรหรือ take action อะไรในตอนนี้ ดูท่าทางจะยิ่งแย่แล้วถ้าเกิดคุณกับเขาไม่ได้พูดคุยกันอะคุณอย่าเพิ่งไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปพยายามเคลียร์ในตอนนี้ให้เขาเคลียร์ ตัวของเขาเองให้เขาเคลียร์ความคิดปล่อยให้เขา อยู่กับตัวของเขาเองไปสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆเลยก็ได้ค่ะ เพราะถ้ายิ่งไปพูดไปทำอะไรเหมือนที่เขาคิดแหละ ความไม่ยอมกันหรืออะไรก็แล้วแต่จะยิ่ง รุนแรงมากกว่าเดิม แต่ถามว่า ถ้าเกิดมีการบล็อกมีการปิดกั้นกันทางสื่อโซเชียลเขาเห็นคุณนะแต่คุณจะไม่เห็นเขา หรือแม้กระทั่งเป็นการบล็อกปิดกั้นแบบไม่พูดไม่คุยอะไรกับคุณแต่รับรู้ เรื่องราวต่างๆของคุณ การตัดสินใจเลือกทางเดินข้างหน้าเหรอเอาจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีในเรื่องของความแตกต่างบางทีตัวเขาต้องการ เป็นไปให้ได้ดั่งใจเขาอะเช่น เวลานี้อยากพูดก็คือพูดเวลานี้ไม่อยากพูดก็คือไม่อยากพูดบางทีคนคนนี้จะใช้ อัตตาตัวตนหรืออีโก้ มา ทำงานในความสัมพันธ์อะ บางทีคนคนนี้เป็นคนที่อารมณ์ร้อนแล้วก็มีความอารมณ์แบบ เหมือนอารมณ์รุนแรงใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาคิดน่าจะรู้ตัวว่าตอนนี้เขาก็ยังมีความอารมณ์ร้อนหรือใจร้อนนั้นอยู่เขาก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ แล้วก็ เดี๋ยวนะขอดูหน่อย1เหรียญ8ดาบ เหมือนกำลังคิดในเรื่องของ การกลับมาทำในสิ่งที่เขาได้เคยพูด ให้คำมั่นสัญญากับคุณน่ะ แต่8ดาบค่อนข้างที่จะ ไม่มีการขยับทำอะไรได้แต่คิด ขอดู8ดาบหน่อยนะคะ ราชินีถือไม้เท้า บางทีอ่ะ ถ้าคุณนิ่งและคุณเงียบอ่ะ แล้วคุณแบบไปโฟกัสในหน้าที่การงาน การหาเงิน การใช้ชีวิตของคุณน่ะ ดูท่าทางมีความ กระวนกระวายใจมากๆเลยนะ บางทีอ่ะ เหมือนคนเนี้ยมีการเฝ้าโทษตัวเองว่า เขามันไม่ดี เขามันแย่ ทำให้คุณ เสียใจ เป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตให้กับคุณไม่ได้ คือบางทีคนคนนี้เป็นคนที่ ชอบคิดอะไรที่มันด้านลบนิดนึงอ่ะ หรือบางทีอ่ะเขาจะคิดว่าการที่คุณไม่มีเขาอ่ะ ดูคุณมีความสุขสักกว่า หรือแม้กระทั่งบางทีเขาคิดด้วยว่า หรือคุณไม่ได้รัก เขาแบบเดิมแล้ว เพราะเอาจริงๆราชินีถือไม้เท้าเป็นการ โฟกัสในเรื่องของการทำงาน คือคุณก็อยู่ได้อะคือเขาไม่ใช่ออกซิเจน แต่คุณอาจจะเก็บซ่อนความอ่อนแอไว้ เพราะราชินีถือไม้เท้าคือแบบ สตรองมากๆนะคะ เข้มแข็งมากๆ คุณอาจจะไม่ได้เปิดเผยด้านนั้นให้เขาเห็น แต่ก็ดีแล้วแหละ ให้เขาอะได้คิดได้หรือคิดทบทวน มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่การทำอะไรที่มันประชดประชันน่ะ แต่ถ้าคุณแบบไปวิ่งตามไปร้องขอ เขาจะยิ่งไม่เห็นคุณค่าคุณนะคะ ขอดู5ถ้วยหน่อย 9ดาบ ขนาดขยาย5ถ้วยคือ9ดาบ 9ดาบคือ เขาอะยึดติดอยู่ที่คุณนะ แล้วก็ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนเขาเองไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากแก้ไข เขาคิดที่จะแก้ไขนะ แต่บางทีอะเขารู้สึกว่าเหมือนคนที่แบบ ชอบติดอยู่ในวังวนของคำว่า มันไม่ดีขึ้นหรอก คือในตัวเขานะคะ อีกอย่างหนึ่ง9ดาบ3ดาบ คำพูดที่เขาได้พูดทำร้ายจิตใจคุณน่ะ ในตอนนี้เหมือนมันกลับมาย้อน ทำร้ายตัวเขา แล้ว คือเขารู้สึกผิดจริงๆอะมันเป็นความรู้สึกแย่ที่เด่นขึ้นมาในคลิปวันนี้นะคะ คือเด่นมากๆเลยอะ กับสิ่งที่เขาได้ทำกับคุณ เขารู้สึกผิดจริงๆนะ มันเป็นความเจ็บปวดอะที่เหมือนสะท้อนกลับเข้าหาเขา อันนี้เดี๋ยวไพ่ต้องวางแบบนี้ เดี๋ยวมันไอ้นี่ ราชินีถือเหรียญนะคะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่ฟอร์มเยอะเหมือนกันนะ ฟอร์มเยอะ คุณน่าจะดีกับเขามากๆ ดีในที่นี้บางทีไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเงินทองเสมอไป อาจจะเป็นการดูแลการเอาใจใส่ การเป็นแม่บ้านแม่เรือน หาเงินก็เก่ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกเสียดายอะค่ะ มีความรู้สึกเสียดายคุณเกิดขึ้นนะ สิ่งทำไมเขาถึงเงียบรู้ป่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าตอนนี้คุณหายโกรธเขาหรือยัง เหมือนกลัวเสียหน้า เนี่ยเขาไม่ได้อยากเสียคุณไป เหมือนกลัวการสูญเสียยังอยากมีคุณอยู่ ในชีวิตของเขานะคะ แต่ว่าเหมือนต่างคนต่างนิ่งอะ ตัวคุณก็นิ่ง ตัวเขาก็นิ่ง แต่มันเป็นการนิ่งเหมือน พักเหนื่อยจาก การทะเลาะกัน การทะเลาะกันนี่มันเหนื่อยเนาะ ถูกไหม เหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองอยู่ก่อน ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะ Judgment แต่จะบอกว่าเขาอะนึกถึงคุณ ถามว่าเชิงเกือบตลอดเวลาไหม มันจะออกแนวแบบตัวคุณน่ะแหละที่พอทำอะไรอยู่บางสิ่งบางอย่างที่ ทำให้คุณนึกถึงเขาอะมันก็จะมีผุดขึ้นมา เขาอะ เหมือนคุณอีกอย่างหนึ่งตรงที่ถ้าเกิดว่า หลายคนน่ะพยายามมุ่งเน้นโฟกัสไปในเรื่องของ การทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้อะค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่นึกถึง แต่ ก็ยังนึกถึงอยู่ดี เขามีการนึกถึงด้วยว่าเวลาที่มีคุณอยู่ ขอเปิดอีกใบหนึ่ง การมีคุณอยู่6ดาบ อย่างน้อยอ่ะมีอุปสรรคอะไร2ถ้วย อย่างน้อยมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตก็ยังมีคนเข้าใจก็คือคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ คิดช้า แต่ จะบอกว่าคิดได้ ถามว่าช้า ขนาดไหน บางคนก็เป็นหลักปีนะคะ อันนี้เราไม่ได้พูดแบบขายฝัน คือ6ดาบบางทีนานจริงๆนะ คือกว่าจะเดินหน้ามาง้อคุณน่ะ คือเอาจริงๆเหมือนเขาก็มีความมั่นหน้ามั่นอกมั่นใจอย่างหนึ่งว่า ยังไงคุณก็ให้อภัยเขาเหมือน รู้เขารู้เราอะ ตัวคุณก็รู้นิสัยตัวตนของเขา เขาก็รู้นิสัยตัวตนของคุณว่า ทำยังไงคุณถึงใจอ่อน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมยังรักอยู่ เพียงแต่ บางทีอ่ะคนเราการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟื้นฟูตัวเองอ่ะมันจะไม่เท่ากัน หรือการคิดได้อย่างที่บอกไปไม่เท่ากัน เอาจริงๆเขาก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้กลับมา เยียวยาบาดแผล Justice การตัดสินใจ Justice อัศวินถือเหรียญการรอจังหวะรอโอกาส คือเขารู้ว่า คือเขาเองเขาก็อยากที่จะ คบคุณแบบ long term แบบระยะยาวอะค่ะ ไม่ใช่แบบ เฮ้ย เลิกกันจบกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากอยู่ไปยาวๆ แต่เพียงแต่เขาอะ <coughs> ไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ในตอนนี้ว่าเขาสามารถที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ไหม บางทีคนคนนี้อาจจะไม่ทุกคนนะคะ บางทีถ้าเกิดว่าคุณอยู่ด้วยกันและ หรือคบหาแบบไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนนี้ไม่ชอบการไปเที่ยว แต่เหมือนไม่พูด แล้วพอไม่พูด เราตัวเองเก็บไว้อะ เหมือนสร้างความ เหมือนเขาอึดอัด เราไม่ยอมพูดออกมา ก็เลยกลายเป็นบางทีมันก็เป็นปัญหาได้นะ อันนี้เป็นบางกรณีนะคะ เป็นบางสจิกอัศวินถือเหรียญนี่เป็นบางเคสจริงๆที่ เฮ้ยเขา ก็อยากอยู่บ้านนอนดูหนังหรืออะไรของเขาเล่นเกมอะไรของเขาไป แต่ถ้าเกิดเราแบบต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่น เขาจะรู้สึกว่าบางทีเขาอึดอัด อันนี้ไม่ได้พูดแบบ เข้าข้างใครนะ พูดแบบเป็นกลางแล้วบอกด้วยว่าบางทีมันเป็นเคสน้อยจริงๆ แล้วสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คู่ที่มีปัญหามาดูคลิปนี้จะเป็นยังไงต่อไป The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune มาแล้วว่า We the Star The Sun ไพ่ คือสวย มาก ไพ่จะบอกว่าไพ่3ใบเนี้ย เมื่อมารวมตัวกัน ปัญหาต่างๆที่เคยมีในความสัมพันธ์จะ The Sun เข้ามาคือทำลายปัญหาทั้งหมดเลยนะ อยู่ดีๆเข้าใจกันเฉยเลยเคยเจอ คนรอบตัวเป็นอย่างนี้ไหม เนี่ยจะเกิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าก่อนหน้า The Wheel of Fortune ขึ้นมา ถ้าก่อนหน้าความสัมพันธ์แย่ คือมีปัญหาทะเลาะกันมีปากเสียงกัน The Star ขึ้นมา หมายถึงว่ากงล้อกำลังจะหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้น โชคชะตาจะนำพาคนทั้งสองคนกลับมาฮีลเยียวยา รักษาบาดแผลซึ่งกันและกัน จะมีการเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แต่ก็จะมีเตือนด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ The Sun คือการที่คุณเองคุณก็ต้องเข้าใจ ในความเป็นเขาด้วยเหมือนกัน หรือเข้าใจในสิ่งที่ เขาพูดอธิบายออกมาค่ะ คือถ้ายิ่งสมมติเขายอมพูดดีๆกับเราแล้ว แต่เราแบบย้อนอะ เหมือนย้อน เข้าใจคำว่าย้อนใช่ไหม ก็เพราะอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เพราะเธอฉันอย่าง มันจะไม่จบ ฉะนั้นแล้วอะ The Sun ขึ้นมาถ้าให้อภัยคือทุกอย่างมันจบ จบหมายถึงปัญหาต่างๆอะค่ะ โห ไพ่คือสวย คือหน้าไพ่อันนี้สวยมากนะ เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นปกคลิปนะ เพราะว่าจะมีการเยียวยาซึ่งกันและกันอะ ปัญหาต่างๆ The Wheel ขึ้นมาคือหายไปเลยอะ ถ้าแต่ก่อนความสัมพันธ์ไม่ดีนะ คือเหมือนกับจังหวะชีวิตที่ บางคู่เหมือนต้องตีกันน่ะ แล้วถึงจะ เห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน ทั้งในตัวคุณ แล้วก็ในตัวเขาด้วย โอ้โห สเตน มันเป็นการกลับมาจริงๆจะค่ะ จริงๆค่ะ คือตรงเนี้ยจะบอกว่าคุณน่ะมัดใจเขาอยู่ คือถ้าเกิดจะได้คุยกันหรือได้ไปกันต่อ สเตรนออกมาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าจะเอาเขาอยู่หมัดคือความอ่อนหวานอ่อนโยน แต่คุณมีความแข็งแกร่ง นึกออกใช่ไหม มีปัญหาอะไรอ่ะ ไม่ต้องแบบเธอพูดมาสิ อธิบายมาสิ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเธอไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะเหมือนจี้ นึกออกใช่ไหม ฉะนั้นแล้วว่า สเตรนไพ่2เหรียญ การพูดคุยการประนีประนอมจะเกิดขึ้นนะ 9เหรียญ การห่างครั้งเนี้ย จากที่เขาไม่เห็นคุณค่าคุณนะ กลับมาเพราะเขาคิดได้ เพราะเห็นคุณค่าคุณ ว่าคุณทุ่มเทให้กับเขาขนาดไหน สิ่งที่คุณทุ่มเทอะค่ะ เขา เห็นค่าในสิ่งนั้นมากเลยนะ Temperance มันเป็นการห่างเพื่อให้ต่างคนต่างได้เหมือนถอยหลังกัน คนละก้าวอ่ะ เพื่อได้เห็นข้อบกพร่องหรือจุดผิดพลาดของตัวเอง หรือแม้กระทั่งนะคะ คุณเคยละเลยตัวเองหรือเปล่า ตอนมีแฟน ตอนมีคนรัก แล้วคุณก็ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่อะไรตัวเองเลยอะ เหมือนจักรวาลก็แบบให้คุณหัดกลับมา ดูแลรักษา ดูแลตัวเองบ้าง เอาใจใส่ตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Embodiment ความอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวนะคะ จักรวาลอยากบอกว่าอะไร โอเค ความสัมพันธ์เนี้ย เดี๋ยวจะมีการกลับมาที่มัน มั่นคงมากยิ่งขึ้น แต่คุณต้องเริ่มทำอะไรบางอย่าง ฟังเสียงภายใน ขอดูอีกใบหนึ่ง บางคนจะเป็นอีก 2-3 อาทิตย์ บางคนจะเป็นอีก 2-3 เดือนที่จะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ หรือกลับมาคืนดี ปรองดองกันการรอ ความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดคุณถามว่าคุ้มค่าที่จะรอคอยไหม คุ้มค่า ขอให้นางฟ้าอวยพรคู่ที่มาดู คนที่มาดูคลิปนี้หน่อยค่ะ ฟังเสียงหัวใจ ไม่ ให้คุณฟังเสียงหัวใจเยอะอะไรที่มันเตือน อย่างเช่น เฮ้ย ไปประชดเขาแบบนี้ดีกว่า แล้วสัญญาณเตือนมาบอกว่าอย่าทำการขอความช่วยเหลือ เนี่ยเหมือนคุณจะต้องกลับมาแบบ เติมเต็มให้กับตัวเองให้ได้อะ เพราะแต่ก่อนอาจจะมีความรักแล้วยึดอยู่ที่เขาก็ได้ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ